ยัง ว้าว เรารู้สึกว่าเราอยากจะกินขนมปังชีสยืด ใช่ไหมคะ อ่า ใช้มีดระวังหน่อยนะคะ อ่าอย่างนี้ค่ะ
โหตัดง่ายกว่าเยอะเลย
ใช่แล้วค่ะ
โอ้
โอเค
โห ชิ้นเล็ก
เรียบร้อย เราต้องทำสองชิ้นประกบกัน เอาหัดทำไปลูก ไม่เป็นไร โอเคค่ะ พอได้ขนมปังตัดขอบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ หรือจะซื้อแบบไม่ไม่มีขอบมาเลยก็ได้นะ ชีส เราต้องมาหั่นชีสก่อน
ที่จริงเรามัน
เพราะว่าชีสเนี่ย อันนี้เราใช้เป็น
แม่ค่ะมันมีปากเปิดนะ
มอสซาเรลล่าชีส
ตรงนี้
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
แม่ก็ไม่รู้ แม่ก็ตัดไปแล้วอะ <laughs> อ๋อ นี่ ดึงออกนี้มันก็ออกแล้วนะคะ ถูกใจจะเอาแบบว่าชีสมีสีไหม
เอาสีเขียว
สีเขียวใช่ไหมคะ งั้นเราน้ำหวานที่มันเป็นสีสีไปก็ได้ หรือสีผสมอาหารก็ได้
แต่ว่าแนะนำให้ใช้น้ำหวานมากกว่าสีผสมอาหารเดี๋ยวมันจะไม่ด
อันนี้ อ่า อ่ามันก็จะได้มีรสชาติหวานๆนิดนึง
ี
ชิ้นประมาณนี้เนาะ
จุ่ม
แปะๆจุ่มๆให้มันเป็นสีๆหน่อย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเป็นสีไหม เป็นสีไหม อ่า เป็นสีสีเขียวๆละ แล้วก็วางใส่นี่ค่ะ รสชาติมันก็จะหวานๆนิดนึง เพราะเราเป็น
น้ำเขียว
เป็นน้ำเขียว ใช่ อ่ะ นี้ได้เลย ประกบปุ๊บ เดี๋ยวเราเนย เนยมาทาด้านนี้ได้ค่ะ อ่ะ ไปล้างมือก่อนค่ะ มันจะได้ไม่เหนียว อันนี้ทาเนยลูก มันจะได้หอมๆเนี่ย อ่า มา ทาให้แม่ด้วยค่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กลับด้านปึ๊บ
จุ่มเลยเข้าไป
อ่ะ
จ้า
มา
จะ
อ่ะ พอเรียบร้อยแล้ว
เท จ้า
แล้วก็
โมซาเรล
เอามาใส่ ในหม้ออบลมร้อนในตรงนี้ มาย้ายมาค่ะ
ย้ายมาเลยจ้า
ปึ๊บ อึ๊บ นี่
หม้ออบลมร้อนเราล้างแล้วจ้า
ฟึบ โอ้โห นี่เลยค่ะ มา
กี่นาทีจ้า
อ่ะ
กี่นาทีจ้า
เอาซัก อ่ะ เปิดก่อนลูก เปิด เปิดค่ะ อ่ะ ไฟ ไฟร้อย เอา เอาลดอุณหภูมิลงหน่อยลูก เอาสักร้อยหกสิบแล้วกัน
ร้อยหก สิบ
เอาห้านาที
เวลา ห้า
โอเคค่ะ ปึ๊บ กดเลยค่ะ
โอ้
นี่
เดี๋ยวเราเรา อันนี้คือน้ำของน้องถูกใจนะคะ
รอนะคะ
อันนี้ขวดที่ล้างแล้วจ้ะ
รอ
น้องถูกใจเติมเอง
หลังจากที่เรารอคอยนี่ มาแล้ว
สิบเก้าสิบแปดสิบเจ็ดสิบหกสิบห้าสิบสี่สิบสามสิบ
ไม่ต้องตื่นเต้นนะคะ ไม่ต้องตื่นเต้นนี่เราทำกันครั้งแรกใช่ไหมคะ
เก้าแปด
ถูกใจ มาแล้ว
ห้า หกสี่สามสองหนึ่ง
ยัง
ได้แล้ว
ว้าว สีเหลืองเล ย โอ้โหแม่กะเวลากำลังดีเลยอะค่ะ
ห้านาทีนะคะทุกคน
อื ม มาค่ะ
ห้านาทีเปิดประมาณห้าครั้ง
โอ้ยกรอบพอดีเลยอะ
โอ้ยว้าว
ปึ๊บ
โอ้
โอ้ยกรอบกำลังดีเลยค่ะ
ย แล้วชีสจะยืดดีเนี่ย
ว้าว
เดี๋ยวจะไปกินข้างนู้นนะจ๊ะ
นี่มานี่เลย โต๊ะนี่เลยค่ะมา ไหนดูสิ อ่ะมา
แม่จ๋ามาแบ่งกันยืดแบ่งกันยืดก่อน
ฮะ
แบ่งกันยืด
แบ่งกันยืดเหรอคะมา อ่ะหนึ่งสองสามยืดนะ อื้อโอ้ ว้าว โอ้ออกเป็นสีเขียวนิดๆนะคะ ว้าวอู้ ดูสิชีสยืดเลย
อืมอร่อย
อร่อยอะคะ
อืมอืม
กินมั้งกินมั้ง
อืม
อืม โอ้ยอดใจไม่ไหวแล้วเนี่ยอุ้ยตรงนี้ก็ยืดโอ้ย อืมหอมมันเขียว อืม อืมรสชาติเค็มของเนยตัดมันนิดอืมอืม อืม
อืม
อืม โอ้โห อร่อย
น้ำเขียวอร่อยมาก
ใช่ค่ะแบบมีรสชาติหวานของน้ำเขียวนิดๆแล้วก็หอมๆนิดๆนะผสมกับ ชีสหอมๆอืม อืมอร่อย อร่อยไหมคะ อร่อยทำกินเองก็ได้เนาะเนี่ย
เอาไหนลองของแม่
ฮะ
ของแม่
ของแม่ใช่ไหมคะอ่ะ อ่ะหนึ่งสองสามเออโอ้โห อืมยืดเลย ว้าว อืม โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ยืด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 
อืม ดูสิยืดขนาดไหน ยืดขนาดไหนเนี่ยว้าย โอ้ย อืม นี่นี่อุ้ยโอ้ยมันยืดมากมันยืดมาก จะกินแต่ชีสไหม อือ อร่อยมากค่ะ อืม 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 อร่อย
อร่อย
อืม มันมี honey toast เอ๊ะอะไรนะ honey อ่ะน้ำนมเอ้ยไม่ใช่ น้ำผึ้งราดอร่อยมากเลยค่ะ
อันนี้มันจืดไปนิดนึง
อืมแต่จืดเลยก็เค็มๆออกเค็มเค็มเค็มเนยนิดนึงค่ะ อร่อย อยากจะขอลองเอาน้ำผึ้งมาราดดูค่ะจะบอกว่ามันจืดไปนิดนึงงั้นก็ขอราดน้ำผึ้งนิดนึงนะ นะ ขอราดน้ำผึ้งก่อน
ว่าสรุปจะเทหรือยังเนี่ย
โอ้ ว้าว
อัน
นี่ด้วย
ราดน้ำผึ้งเลย
พอแล้วจ้า
โอเคค่ะ
โอ้ย
นี่ อ่ะ แล้วก็มากินกันต่อชิมกัน
ถ้าเราจะกินชีสเราต้องแปะน้ำผึ้งก่อนแล้วก็
อืม อืม อร่อยอ่ะ
อืมอร่อย
เอาเป็นน้ำผึ้งแล้วก็อร่อย เดี๋ยวไปจับไข่ดาวอย่าเพิ่งมากินด้วย รอก่อน <laughs> อืม ยังยืดอยู่นะ มันยังร้อนอยู่นี่
ว้าวว้าวว้าว
โอ้ อือหือ
กินไหม
อร่อยอ่ะ เคี้ยวเหมือนปังกรุบๆเลยอ่ะ
เมื่อกี้กินไหมไข่ดาวได้กิน
อ่ะไข่ดาวกินมาก
กิน
อ่ะ
ชีสลูก
เผ็ดไม่เกี่ยวลูก
ไม่โดนตัวเลย
อืม ลองไปทำกินกันดูนะคะ ทำเองได้ง่ายๆ ที่บ้านด้วยอุปกรณ์ที่มีอยู่ในบ้านนี่แหละค่ะ เนาะ ไปละ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย